นี่น้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคนโอ้ จะเดินทางเหรอหนูจะเดินทางอีกแล้วเหรอลูกโอ้โหกินกินกินโอ้ พูดเรื่องนี้ที่ไรบีมก็ขึ้นทุกทีบีมรู้สึกแบบบีมไม่โอเคเลยเศร้ามากบีมเข้าใจความรู้สึกนี้
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ LittleBeam Channel วันนี้นะคะบีมจะพาทุกคนมารู้จักสมาชิกใหม่ของบ้าน Little Beam กันค่ะทุกคน
เด็กฝึกงานเหรอ
เป็นน้องคนเล็กสุดถึงจะตัวใหญ่แต่ก็เป็นน้องคนเล็กสุดนะคะทุกคนเห็นแค่นี้ก็จะรู้แล้วว่าวันนี้บีมพาสมาชิกที่เป็นแบบแฮมสเตอร์อะไรอย่างนี้เข้ามาแต่ทุกคนยังไม่เห็นสายพันธุ์ใช่ไหมคะมาดูกันค่ะว่าวันนี้บีมได้สายพันธุ์อะไรมาจ้าเปิดกล่องอันนี้คล้ายๆกล่องสุ่มเลยนะคะทุกคนนี่ขนาดกรงของเขานะคะจะเป็น 85 เซนติเมตรนะคะและน้องอยู่นี่ค่ะทุกคนมานี่ น้องอยู่นี่
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ นี่เห็นไหม น้องหลับอยู่ ตอนนี้คือบีมล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบีมจะมาทำความรู้จักกับน้องคนใหม่ซะหน่อยนะคะน้องก็เป็นพันธุ์ไจแอนท์นะคะทุกคนพันธุ์ไจแอนท์เนี่ยคือจะตัวใหญ่กว่า Winter White เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับแบบหนูแฮมสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือความเป็นมาทำไมบีมถึงมาเลี้ยงน้องไจแอนท์ได้อันนี้บีมต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคือบีมมีเพจแฮมสเตอร์เนาะแล้วก็เวลาเราเปิดเพจแฮมสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคนที่เลี้ยงแฮมสเตอร์ด้วยกันเขาก็จะมากดติดตามแล้วก็มาพูดคุยกันอะไรประมาณนี้แล้วน้องไจแอนท์เนี่ยน้องตัวเนี้ยก็คือเจ้าของเขาอะเหมือนต้องย้ายบ้านเขาไม่สามารถเลี้ยงน้องต่อได้อันนี้คือเศร้ามากบีมเข้าใจความรู้สึกนี้เพราะว่าบีมก็เคยหาบ้านให้น้องแฮมสเตอร์เหมือนกันเรารู้สึกว่าแบบถ้าใครเลี้ยงไม่ดีจริงเราก็ไม่ได้อยากให้ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะทำให้เราช้ำใจเปล่าๆบีมก็เลยจะชอบแบบฝากเจ้าของแฮมสเตอร์ที่มีเพจอะเพราะเราจะได้แบบดูความเคลื่อนไหวของน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บีมก็เข้าใจแบบเจ้าของมากๆเลยนะบีมก็เลยรู้สึกว่าบีมจะรับน้องมาเลี้ยงให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็จะพยายามอัปเดตให้ คุณเจ้าของดูด้วยเขาจะได้สบายใจ น้องตื่นแล้วค่ะทุกคน ให้ดูน้องเลย
ยังหลับตาอยู่เลยอ่ะ
นี่ สวัสดีค่ะโอ้โอ้ดมใหญ่เลยเหรอลูก ดมเหรอลูกโอ้ลืมตาก่อนไหมลูก ลืมตาก่อนไหมคะโอ้ลืมตาแล้วลืมตาแล้ว
โอ้ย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  เฮ้ยทำไมกินแปลกๆจังเลยครับ
ออกมาเล่นไหม อ่ะให้ดมก่อนให้ดมก่อน
คุณเป็นใครครับเฮ้ย
ทุกคนไม่เคยเลี้ยงหนูพันธุ์นี้เลยอ่ะน้องตัวใหญ่จริงอ่ะ แต่วินขอจับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับลูก้
โอ ย
สวัสดีครับลูกน่ารักไหมครับทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่ะให้แบบ FC ทุกคนช่วยตั้งชื่อหน่อยได้ไหมคะว่าน้องจะชื่ออะไรดี
อืม อ่านดูแล้ว
อะไรอ่ะ น้อง
แซลมอนสอง
<laughs> อามจะเห็นทุกอย่างที่เป็นสีส้มแล้วตั้งชื่อว่าแซลมอนไม่ได้
อุ้ย
น่ารักมากเลยอ่ะน้องไม่กัดด้วยนะคะทุกคน
ชื่อ อ่ะถ้างั้นเราไปเลือกกันในคอมเมนต์แล้วกันเนาะว่า
โอเคเดี๋ยวไปเลือกในคอมเมนต์นะคะ
โอเค
โอเคสะดุ้งเฮือก
อืม
โอเคในระหว่างนี้เดี๋ยวบิงจะให้น้องอยู่ในกรงนี้ไปก่อนนะคะ
เพราะว่าเราจะไป
จัดกรงกันค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะนี่เขาก็จะให้เป็นบ้านน้องแหละเป็นบ้านน้องมา
อืม
นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นกระดาษรองเนี่ยแหละ
อ๋อ
อุ๊ยให้น้องโสนะคะน้องชอบมากเขาเขียนมาให้โอ้น้อ้งชอบกินอันนี้ไม่ต้องตั้งชื่อแล้วค่ะน้องโส
อ่า โอ ย
น้องโส
ไม่ได้
น้องโสก็คือน้องโส
อ้าวแล้วอยากได้ชื่อใหม่อ่ะได้ไหม
ไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นโหลใส่ทรายนะคะแล้วก็เป็นบ้านน้องอันนี้เป็นเหมือนห้องนอนเขาจะเป็นเซรามิกมันจะให้ความเย็นเวลาน้องร้อนน้องจะเข้าไปนอนในนี้นะคะ
อื ม
แล้วก็จะเป็นขนมน้องแหละเป็นขนมแล้วก็อันนี้เป็นฉีด
อ๋อไม่ดับกลิ่นนั่นเองถูกไหม
ดับกลิ่นใช่และอันนี้ก็จะเป็นทรายน้องนะคะใช้ยี่ห้อเดียวกับที่บีมเลี้ยงวินเทอร์ไวท์เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ อืม
โอเค ก็
เฮ้ยนี่ขนมเหมือนอันนี้เลยอ่ะเซี่ยงโฮอ่ะ
เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนานานะคะโอ้ให้บีมาเยอะมากนี่
เอ้ยน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น โอ้อันนี้ไว้คีบน้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ หรือใช่วะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
คีบอาหารวางไง
เอาไว้คีบอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ
จัดจัด
โอเคบิวว่าน้องน่าจะรอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเรามาจัดกรงน้องกันดีกว่า มีแสงรำไรรำไรนะคะ
อืมโอ้โหโอ้โห
โอ้โหนักกล้ามหนึ่ง นักกล้ามแล้วหนึ่ง อยู่บ้านใหม่ค่ะ นี่น้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคนโอ้ นี่กินแล้ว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 อาหารที่บีมให้บีมก็จะให้เป็น Nature นะคะแล้วก็ H2 นะคะทุกคน อร่อยไปเปล่าลูก อร่อยไปหรือเปล่า
เขาตุนไปข้างแก้มแล้วบีม
ลูก จะเดินทางเหรอหนูจะเดินทางอีกแล้วเหรอลูกโอ้โหกินกินกินอุ้ย และตอนนี้นะคะวีจะพาน้องโสนะคะมาแบบทำให้ชินกับบรรยากาศบ้านเรานะคะออกมาแบบทักทายเจ้าของบ้านหน่อยนะคะเพราะว่าน้องขี้อายมากเลยทุกคนน้องอยู่ในเนี่ยน้องหลับแบบ
ก็คือ นอกจากใจเขาฉีดกับ
หลับตลอดเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยน้องขี้สาวมากว้าวมาแล้ว
อันนี้คือมันก็จะมีกลิ่นบีมด้วยนะ โซฟาเนาะ
ให้เขามาแบบได้กลิ่นเราเยอะๆน้องจะได้เชื่องมือนะคะ
อันนี้คือถือว่าดุไหม
ไม่ดุไม่ดุน้องไม่กัดเลยเท่าที่เคยเล่นกับสายพันธุ์ไจแอนท์มาบีมไม่เคยเห็นไจแอนท์กัดเลยนะทุกคนดูดิ
ตอนนี้ อยู่
น้องเก็บอาหารไว้ในกระพุ้งแก้มแบบอย่างเงี้ย
อือหือ ตุนไว้เยอะมากอะ เหมือนเขาก็ยังตื่นสถานที่นะแต่ว่าเขาน่าจะสัมผัสได้ว่ามันเป็นสถานที่ใหม่แต่ว่าเป็นกรงเดิมอ่ะเออใช่
บ้านเก่า
<laughs> เฮ้ย
โอ้ย
มานี่ได้ไงเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีครับโอ้ยแสบหน้าดูเลยลูก บินต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูแฮมสเตอร์อยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะหลายๆคนอาจจะแบบเห็นว่าทำไมฉันแบบไปซื้อหนูแฮมสเตอร์ตามตลาดปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นว่าแม่ค้าเขาเอาหนูหลายๆตัวมาอยู่รวมกันหลายๆร้อยตัวเลยถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะหนูที่อยู่รวมกันเยอะๆอ่ะจะมีแผลไม่มีแผลก็คือจะมีอาการแบบป่วยหรือว่าช้ำเลือดช้ำหนองนิดนึงอ่ะ
เครียด เออ
เพราะว่ามันเกิดจากสาเหตุคือหนูแฮมสเตอร์อ่ะเวลาเขาอยู่รวมกันอ่ะเขาจะแบบมีอาการหวงถิ่นพอมีอาการหวงถิ่นปุ๊บน้องก็จะแบบกัดกันเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาใครเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยบีไม่แนะนำให้เลี้ยงรวมกันซึ่งตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ด้วยนะตอนแรกอ่ะคือบีมเคยทำกล่องสุ่มสัตว์จิ๋วตอนนั้นบีมก็ยังไม่รู้เรื่องการเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เลยแต่ว่าช่วงนั้นอ่ะก็คือพอรับมาเราก็ต้องศึกษาใช่ไหมพอเราศึกษาเสร็จปุ๊บเราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เยอะมากสำหรับใครที่กำลังเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์อยู่ตอนนี้นะคะแล้วเลี้ยงในกรงซี่เล็กๆอ่ะบีมเห็นแล้วบีมรู้สึกไม่สบายใจมากๆเพราะว่ากรงมาตรฐานนะคะความกว้างของเขาอ่ะมาตรฐานเล็กสุดของ Winter White เลยจะอยู่ที่ 75 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะคือน้องอ่ะไม่สามารถอยู่กรงแบบกรงซี่เล็กๆได้ที่ทุกคนเห็นตามตลาดอะไรเงี้ยคืออันนั้นมันสำหรับพกพาทุกคนมันสำหรับแบบเดินทางไกลอะไรเงี้ยให้น้องอยู่ในนั้นอะได้
แสดงว่าอันนี้ก็เป็นกรงที่ใหญ่กว่า Winter White ถูกป่ะตอนนี้เป็นไจแอนท์
ใช่อันนี้จะเป็นกรง 85 เซนแหละแต่ว่าตามจริงแล้วอ่ะตามจริงๆหลักสากลเลยอ่ะเขาต้องแบบกรงประมาณ100
อ๋อ
เซนติเมตรขึ้นไปเลยนะสำหรับไจแอนท์นะตัวใหญ่ขนาดนี้
อืม อืม
ทุกคนต้องอิงถึงหลักว่าถ้าสมมติว่าแบบเราถูกกักขังอยู่ในบ้านเล็กๆอ่ะ
อืม
เรายังรู้สึกแบบหวาดระแวงกลัวแล้วก็เบื่อใช่ไหม
อืม
หนูก็เหมือนกันหนูก็แบบมีความรู้สึกนั้นเหมือนกันยิ่งเราแบบจัดบ้านให้ซับซ้อนมากเท่าไหร่หนูก็จะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็คลายความเครียดให้กับหนู
อ
มากขึ้นเท่านั้นืนะคะแล้วบีมจะบอกว่าหลายๆคนก็ยังให้อาหารน้องผิดอยู่
ม อืม
จากบีมอะคือบีมีเพจแฮมสเตอร์ใช่ไหมเคยเห็นหลายๆเพจนะคะยังให้อาหารแฮมสเตอร์เป็นแบบเม็ดทานตะวันเมล็ดทานตะวัน
อ๋อ อันนี้มีไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อ
ซึ่งตามจริงแล้วบีมจะบอกว่าเมล็ดทานตะวันอะทุกคนอาจจะเห็นตามแบบการ์ตูนแฮมสเตอร์แฮมแฮมแฮมทาโร่จุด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  เอาออกมาวิ่ง แฮมแฮมแฮมทาโร่แฮมแฮมแฮมทาโร่ ซึ่งจริงๆน้องกินเยอะไม่ได้ แล้วก็เรื่องกรงจักรนะคะอันนี้ยังไม่มีนะคะทุกคนเพราะว่า
เออใช่ใช่
เขาไม่ได้ส่งมาให้แต่บีมต้องซื้อแยกเองตอนนี้บีมจะสั่งใน
อืม
Shopee Lazada RO นะคะและบีมต้องบอกว่าเรื่องกรงจักรสำคัญมากนะคะยังเห็นหลายๆเพจที่แบบใช้กรงจักรแบบเท่าโดนัทคิสปี้ครีมอ่ะทุกคนแบบ
โอ้โหสุดยอด <laughs> ต้องเข้าแล้วแหละ
ใช่คือแบบบีมเห็นแล้วบีมรู้สึกเศร้าใจมากบีมเห็นบางคนเลี้ยงไจแอนท์แต่ว่าใช้ลู่วิ่งแบบอย่างที่บีมบอกอะคือเหมือนโดนัทอะเอาจริงๆพูดเรื่องนี้ที่ไรบีมก็ขึ้นทุกทีบีมรู้สึกแบบบีมไม่โอเคเลยเพราะว่าถ้าอยากจะเลี้ยงแล้วแบบไม่ศึกษาให้ดีๆซึ่งบีมก็เคยโดนด่าเรื่องนี้แต่ว่าช่วงนั้นน่ะคือบีมต้องบอกก่อนเลยว่าบีมรับมาโดยที่บีมยังไม่ได้ศึกษาและบีมก็ไม่รู้ว่าบีมจะต้องได้เลี้ยงอะทุกคนบีมก็เลยยังไม่ได้มีเวลาที่ได้ศึกษาขนาดนั้นบีมต้องบอกว่าถ้าไม่รู้ว่าควรจะซื้อจากขนาดไหนทุกคนลองสังเกตตัวน้องละกันแล้วก็ลองเอาตัวน้องอะไปเทียบกับจักรถ้าสมมติว่าน้องวิ่งแล้วน้องหลังแอ่นอะ
อืม อืม
เป็นนกนางแอ่นอะไม่ใช่แล้วอันนั้นคือมันจะทำให้กระดูกน้องเสียนะคะทุกคนต้องเปลี่ยนกรงจักรให้มันขนาดใหญ่พอที่น้องขึ้นไปแล้วน้องอะวิ่งหลังตรงอะเข้าใจ feel ปะ
อืมแต่ก็เห็นเหมือนกันนะบางทีตามเฟซอะไรเงี้ยมันขึ้นมา
ใช
คนไป่คอมเมนต์เพียบเลยแบบคุณทำผิดแล้วสงสารน้องมาก
ใช่หรือว่าถ้าสมมติว่าเราเพิ่งรับมาแล้วเราไม่รู้วิธีการเลี้ยงอ่ะบีมแนะนำให้ทุกคนเข้าเพจแฮมสเตอร์ไทยแลนด์หรือว่า
อืม มีกลุ่มเยอะมากเลยนะ
เพจ กลุ่มเยอะมากคนรักคนเลี้ยงแฮมสเตอร์เยอะมากๆนะคะแล้วก็เรื่องอาหารเรื่องการจัดกรงหรือว่าอะไรต่างๆนานาทุกคนก็ลองไปศึกษาในกลุ่มดูสำหรับบีมแล้วอาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบโหตรัสรู้แต่ว่าบีมก็พยายามเรียนรู้ศึกษาแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือขนาดกรงนะคะไม่ว่าคุณจะแบบลืมจักรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าขนาดกรงอ่ะคุณต้องแบบมีขนาดใหญ่ไว้ก่อนโอเคค่ะก็สำหรับ
อืม
คลิปต้อนรับน้องใหม่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะบิมก็อยากให้ทุกคนที่มีเพจแฮมสเตอร์หรือว่าเลี้ยงแฮมสเตอร์อยู่นะคะมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นี้นะคะใครที่มีเพจก็สามารถแปะเพจไว้ได้หรือว่าใครที่มีรูปน้องแฮมสเตอร์แต่ว่าไม่มีเพจนะคะก็สามารถเอารูปน้องอ่ะมาโพสต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เหมือนกันนะคะในเพจบีม Little Beam Channel นะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอวดน้องๆกัน
โอเค ใช่มาแบบอวดลูกสาวของตัวเองกันลูกสาวลูกชายอะไรประมาณนี้นะคะส่วนน้อง ทั้ง 6 ตัว ใครอยากดูอัปเดตน้องหรือใครอยากติดตามน้องเดี๋ยวบีมแปะ IG ของน้องไว้ให้นะคะ เพราะว่าบีมก็มีเป็น IG น้องแฮมสเตอร์ของบีมอยู่ค่ะ ก็เข้าไปติดตามเข้าไปพูดคุยกันได้จ้า
อันนี้ถามเฉยๆนะ ทำไมบีมถึงรับน้องมาเลี้ยงเพิ่มทั้งๆที่ก็มีเยอะอยู่แล้วหรือว่าอะไรยังไง
สงสาร
อืม
เอาจริงๆบีมเป็นคนที่แบบติดตามเพจแฮมสเตอร์เยอะ แล้วก็เห็นหลายๆคนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปสะดุดกับเพจหนึ่งก็คือเพจนี้นะคะบีมก็เห็นว่าเขาไม่สามารถเลี้ยงน้องต่อได้ แล้วเขาก็กำลังจะต้องย้ายบ้านอะไร มีการโยกย้ายบ้านอะไรเงี้ย แล้วว่าน้องอ่ะจะต้องแบบตกไปอยู่มือใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งบีมก็อยากให้ทางเจ้าของเขาสบายใจด้วย แล้วก็มั่นใจในตัวเองด้วยว่าตัวเองสามารถเลี้ยงน้องแล้วก็ใช้เวลากับน้องได้เยอะจริงๆ เพราะปกติบีมก็เล่นกับน้องแฮมสเตอร์ของบีมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับคลิปนี้บีมคิดว่าใครที่แบบทนดูมาถึงตอนนี้ได้นะคะ ทุกคนก็จะได้ความรู้ไปอีกเยอะเลย แล้วก็ทุกคนก็เอาสิ่งที่บีมพูดนะคะ ไปปรับใช้ในการเลี้ยงแฮมสเตอร์ของตัวเองนะคะ หรือว่าใครที่เลี้ยงดีกว่าบีมก็ทำต่อไปนะคะบีมแบบดีใจมากๆ คนที่แบบเลี้ยงแฮมสเตอร์ถูกวิธีนะคะสำหรับใครที่ยังเลี้ยงผิดวิธีอยู่อะไรอย่างเงี้ยบีมก็อยากให้ทุกคนลองศึกษาเพิ่มเติมนิดนึง โอเคสำหรับวันนี้นะคะบีมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง LittleBeam Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย